สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมพามาพบกับเจ้าตัว Sony นะครับ Xperia ซี สี่ Dual นะครับ เป็นรุ่นที่มีขนาดหน้าจอใหญ่โตมโหฬารนะครับ แล้วก็ราคาแค่หมื่นนิดๆเพียงเท่านั้นเองนะครับ น่าสนใจมากๆเลยรุ่นนี้นะครับ เอ่อ นี่ครับเป็นกล่องได้มาพร้อมกล่องด้วย ตัวกล่องก็มีสีเขียวนะครับ ตามตัวสีฮีโร่ของตัวรุ่นนี้นะครับ นอกจากสีขาวสีดำก็จะมีสีเขียวอ่อนๆนะครับ สีเขียวอ่อนๆมะนาวนะครับ แล้วก็จะมีด้านล่างของกล่องเนี่ยของ Sony เขาจะมีตัวฟีเจอร์ที่แจ้งเอาไว้นะครับ ว่ามีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆเจ๋งๆบ้างนะครับ เช่นนี่ Exmer อาร์ เอส for Mobile นะครับ Clear Audio Plus X Loud มี เอ็น เอฟ ซี ด้วยในตัว รุ่นนี้เป็น Octa Core หนึ่งจุดเจ็ด กิกแล้วนะครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ กล้องหลัง สิบสาม ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้าน โอ้โห จะบอกสเปคนี่แรงกว่า แซด สาม อีกหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเป็น Full เอช ดี มี Wi-Fi มีเป็น Android เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับ Lollipop ด้วย ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับ รหัสเป็น อี ห้า ตองสามนะครับ อี ห้า สาม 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 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง demo ก็กล่องนั้นก็จะมีพวกต่างๆนะครับ อันนี้อาจจะโดนแกะมาบ้างแล้วก็ไม่เป็นไร อันนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีตัวสายชาร์จ แล้วก็คู่มือ อ่า สายชาร์จ คู่มือ แล้วก็จะเป็นข้างในนู่นลึกๆ แกะมาก่อนปึ๊บ อ่า นี่ครับ อะแดปเตอร์ แต่ผมไม่เห็นหูฟังนะเนี่ย อาจจะมีนะครับ ตอนตอนกล่องขายก็ลองไปดูกันนะครับ ตอนนี้มีขายอยู่แล้วล่ะนะครับผม นี่เอากล่องมาก่อน เราก็มาเจอตัว วางนี้ก็ได้ ตัวนี้ หน้าจอ ห้าจุดห้า นี้ถือว่าหน้าจอใหญ่มาก เห็นว่าเซ็นเซอร์ของตัวกล้องนะครับ ห้า ล้าน ถือว่าโอ้ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัว ซี พี ยู นี่เป็น หนึ่งจุดเจ็ด กิก MediaTek นะครับ Octa Core แล้วเป็น หกสิบสี่ บิตด้วย ตัว จี พี ยู นี่เป็น Mali เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม พี สอง นะครับ เจ็ดร้อย เมก อ่า มาดูกัน ตัว ยู ไอ นะครับ ก็เห็นว่า Sony เนี่ยก็จะทำ ยู ไอ มาคล้ายๆเดิมนะครับ ยู ไอ การใช้งานรวดเร็วดีนะครับ ตอบสนองได้ค่อนข้างดี อ้าว ยังไม่ลง AnTuTu เลยนี่นา อันนี้ยังไม่ได้ทดสอบนะครับ ผมขออนุญาตลงไปแล้วก็ลงไปผลไปก็ได้ อ่า AnTuTu นะครับ อ่าโอเค นี่ครับ ก็จะเป็น Sony ยู ไอ นะครับ มีโหลดพี่เจนไม่ได้ด้วยนะครับ ก็จะแบ่งตัว Google Service อยู่ในนี้ ครบถ้วนนะครับ จริงๆตัวเครื่องนะครับ อย่างที่บอกไล่เรียงสเปคกันไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าด้านหน้านะครับไล่ดูเรื่องตัวฮาร์ดแวร์ก่อนละกัน ตัว ยู ไอ นี่ก็ล็อกกันไปนะครับ กล้องด้านหน้านะครับ ห้าล้าน แล้วก็จะมีแฟลชในตัวด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเน้นเรื่องของการถ่ายภาพด้านหน้านะครับ เพิ่มมากขึ้น ตัวขอบของหน้าจอก็จะมีแกลบอยู่พอสมควรนะครับ ด้านบนนะครับ อันนี้เหมือนกับวัสดุน่าจะเป็นเป็นพลาสติกและก็เคลือบนะครับ ด้านบนนี่จะเห็นว่ามีขอบที่เป็นสีเทาเนาะ ตัดขอบคล้ายๆกับ Sony แซด สาม เหมือนกัน แล้วก็ตัวด้านบนเป็นสีออกเงินๆนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวช่องเสียบหูฟังก็จะสไลด์ออกมาด้านหลังนิดนึงนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นตัวพอร์ต micro micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เรียบๆ ด้านล่างก็จะมีไมค์เนาะ พอร์ตจะอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ชัตเตอร์นะครับ ปุ่มก็เรียกใช้งานกล้องนะครับ เร่งลดเสียงอยู่ตรงนี้ แล้วก็ปุ่มปิดเปิดเครื่องเป็นวงกลมวงกลมนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของ Sony เลยทีเดียว ต้องบอกว่าเป็นอัตลักษณ์ที่บอกบ่งบอกถึง Sony นะครับอ่านิดนึงก็คือตัวซิมนะครับ นี่ จริงๆรองรับ สี่จี รองรับไหมเนี่ย สี่จี เนี่ย สี่จี ครับ แต่ว่าซิมเนี่ยมันเป็นขนาดเล็กนะครับ เป็นไมไมโครแล้วทั้งสองซิมเลย หนึ่ง สอง อันนี้เป็น micro เอส ดี นะครับ เห็นว่ามีฝาปิดตรงนี้ครบเลย ด้านหลังครับ กล้อง สิบสาม ล้านพร้อมแฟลชในตัว แล้วก็จะแบรนด์ Sony นะครับ สีขาว แล้วก็มีนี่มี เอ็น เอฟ ซี ในตัวด้วยนะครับ แบรนด์เป็น Xperia นะครับ ก็ยังอยู่ในตลาดอยู่นะครับ ซึ่งเพิ่งออกมาล่าสุด ถึงแม้ว่า เออข้อมูลการ์ดเต็มแล้วเหรอเนี่ย เรายังไม่ได้ใส่การ์ดเลย โอเค นี่ครับ ก็จะมีฟีเจอร์หลักที่บอกไว้ที่กล่องนะครับ ก็จะมีสเปคนะครับ พร้อมกับรูปร่างหน้าตาสวยงาม จับถนัดมือดี แต่ว่าก็ถ้ามือผมเนี่ยอาจจะเล็กไปนิดหนึ่งนะครับ ก็จะไม่สามารถเห็นว่าใช้มือเดียวไม่ได้แน่ๆนะครับ ตัวนี้ถ้าเห็น notification แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น ห้าจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ ห้าจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้วตัว RAM นะครับ อ่า ตะกี้ไม่ได้พูดถึง RAM เนาะ RAM เนี่ยให้มาสองกิกนะครับ Memory ให้หมดมาทั้งหมด สิบหกกิกนะครับ ตัวการจะ อ่า ไม่ใช่ Application C อ่า ทั้งหมดนะครับ Storage อยู่ไหนจ๊ะ ที่เก็บข้อมูล นะครับ พื้นที่หมด สิบหก กิกนะครับ เห็นว่า เออก็ใช้งานนู่นนี่นั่นครับ ลงแอปไปแล้วด้วยนะครับ ต่อเชื่อมการ์ดได้แน่นอนนะครับ อันนี้ ตัว เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับเมื่อกี้ก็ไล่เรียงกันไปแล้วนะครับ หลายหมายเลขรุ่นนะ มีข้อมูล processor แล้วก็เวอร์ชัน Android ห้าจุดศูนย์ ด้วยนะครับ หมายเลขซอฟต์แวร์ สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ ทันที บัญชีความปลอดภัยนะครับ มีการป้องกันโดย My Xperia ด้วยนะครับ ก็คือสามารถทำการล็อกอุปกรณ์ได้นะครับเนี่ย ถ้าหายไปค้นหาหรือล็อกหรือลบข้อมูลก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องมี Account Xperia ด้วยอย่าลืม เปิดใช้งานกันนะครับ แตะและจ่ายนะครับ Pay นะครับ Touch and Pay ก็คือจะเป็นเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ซี ที่มีการใช้งานนะครับ ซึ่งบริการนี้อาจจะไม่ได้รองรับในประเทศของเรานะครับ บ้านเรายังไม่มีการใช้งานกันนะครับ การแสดงผลตัวนี้ก็มีโหมดสวมถุงมือนะครับ ใช้ Glove Mode ได้นะครับ สีหากว่าเราเห็นว่าสีของหน้าจอเนี่ยเออ มันอมเหลืองอมม่วงนะครับ อันนี้สามารถปรับ ได้ตาม ชอบเลยละกัน ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ปรับได้ตามชอบเลยครับ ตามชอบใจเลยจริงๆ อันนี้ เขา อ่า การควบคุมแสงอัจฉริยะนะครับ ก็จะมี ไฟนะครับ เป็นความอัจฉริยะอย่างหนึ่งนะครับ ที่ Sony มอบให้ ขนาดตัวอักษรสามารถปรับได้ การเชื่อมต่อข้อมูล Xperia นะครับ ก็จะสามารถ แตะโดยครั้งเดียวนะครับ ใช้ เอ็น เอฟ ซี เชื่อมต่อกันได้นะครับ เห็นว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามารถ สื่ออ่าส่งผ่านไฟล์ได้นะครับ ผ่านบลูทูธหรือว่าเป็นเรื่องของส่งภาพหน้าจอขึ้นไปบน แท็บเล็ตหรืออื่นๆนะครับ บนหน้าจอที่มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ แล้วก็จะมี Xperia Link นะครับ Xperia Link แชร์โทรศัพท์ แชร์เน็ตนะครับ ไปยังแท็บเล็ต ระบบต่างๆค่าโทรนี่คือเหมือนกับโยน หน้าจอขึ้นไปนะครับ ผ่าน ดี เอ็น เอ ที่เป็น สี่ เค อ่า อันนี้รองรับสองซิมก็สามารถตั้งค่าตัวซิมได้นะครับ แน่นอนว่าเป็น Active Standby อันนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ โทรศัพท์เคลื่อนที่มี Android Beam นะครับ เนื่องจากมี เอ็น เอฟ ซี ก็สามารถเปิดใช้งานฟังก์ชัน Android Beam ได้นะครับ การแสดงผลที่ไปแล้วเนาะอาจจะข้ามไปบ้างนะครับ กลับไปกลับมาอาจจะ ถ้างงก็ขออภัยด้วย ความปลอดภัยนะครับ ภาษาและข้อมูลการป้อนข้อความอันนี้ คือเราสามารถใช้งาน แป้นพิมพ์ที่เป็น Xperia แล้วก็รองรับภาษาไทยได้อยู่แล้วนะครับ มีคู่มือการตั้งค่าให้ด้วยนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นตัว Welcome Screen นะครับ ปึ๊ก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 ไปแต่ละขั้นตอน แต่ตอน set up ตอนแรกตอนอ่าเราได้เครื่องมาเปิดเครื่องตอนแรกก็จะเป็น set up ลักษณะนี้นะครับ อ่า นี่หน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยเราสามารถทำงานได้มือเดียวได้นะครับ จะเห็นว่ามีอะไรใช้ได้บ้าง กดหมายเลขปลดล็อกหน้าจอ การเข้าถึงแจ้งเตือนแล้วก็ตัวปฏิเสธหรือรับสายนะครับ อันนี้ทำได้ อ่า ก็คงเป็นภาพรวมๆของตัวซอฟต์แวร์นะครับสำหรับบนตัว Sony ยู ไอ นะครับ แต่ว่านี่มีตัวนี้นะครับ อย่าลืม อันนี้คือจะมีเนิ่นนานละสำหรับตัว แอปนะครับ ขนาดเล็กที่จะเด้งบนมาบนหน้าจอนะครับ สามารถที่จะดูเบราว์เซอร์ สามารถดูเว็บไปด้วยนะครับ และใช้งานอย่างอื่นไปด้วยได้นะครับ จะเป็น small app นะครับต่างๆ ที่มีให้ใช้งานเลือกได้โหลดแอปเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้ ถือเป็น widget นะครับ ก็เราคงใช้งานกันนะถ้าใครใช้ Sony ก็จะรู้แล้วฟังก์ชันนี้มันก็ยังอยู่กันมานานเหมือนกันนะครับ ยังใช้งานได้อยู่ก็สะดวกดีครับ อันนี้คือสามารถปรับตัวไอคอนต่างๆนะครับ ทางลัดนะครับ เข้าไปใน Quick Setting หรือต่างๆ ใช้งานได้สะดวกขึ้น โอเค ตัวนี้แอปนะครับที่มาให้จริงๆก็มี ให้ค่อนข้างครบนะเครื่องมือเครื่องคิดเลขสำรองข้อมูลนะครับดาวน์โหลด มี Smart Connect นะครับ ที่เอาไว้ Connect ตั้งค่า Connect กับตัวอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ตามช่วงเวลาหรือว่าตามการใช้งานก็แล้วแต่นะครับ มี เอ วี จี Protection นะครับ ก็มีให้ใช้งาน ตัวป้องกันไวรัสด้วยนะอาจจะเป็น subscription ที่ให้ใช้ฟรีช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วที่เหลือเราก็ต้อง subscription เพิ่มนะครับ Movie Creator เนี่ย ตัวนี้ผมก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปเนี่ย มันก็สามารถที่สร้างทำคลิปนะครับ ขนาดเล็กให้เราดูได้เลยเป็นสรุปนะครับ มี Xperia เราอันนี้ก็คือจะมีพวกแคมเปญต่างๆนะครับ ที่ทาง Xperia เนี่ย มอบให้นะครับ ตอนนี้คือเราต้อง sign in ในส่วนของ Xperia Account ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ sign in ไว้ อ่า โอเคทำต่อ มีอัปเดต Action อย่างนะครับ เนี่ยเคยเห็นว่ามีการแข่งขันต่างๆว่า แข่งขันอะไรบ้างนะครับ ชนะจะไปได้ รางวัลอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ มีคำถามขึ้นมานะครับ Party in New York อ่า เห็นไหมครับ Pixel Tip นะครับ สิบสี่ วันนะครับ สามารถเล่นได้ตะกี้อ่าตัวนี้ Win Dance มีไหมอ่าแข่งขันก็จะตอบคำถามต่างๆ ถ้าได้ก็ ก็จะได้รางวัลนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ใช้ Xperia นะครับ รุ่นนี้ File Commander อ่าตึ๊บตึ๊บจริงๆจะมีถึงตัวแอปเนี่ยจะมีถึงแค่ประมาณ วิ ยู เอฟ เอ็ม นะครับ ที่เหลือเนี่ยจะลงเพิ่มแล้วนะครับ AnTuTu นะครับ โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูอ่า enable หกสิบสี่ บิต ต้องอย่าลืมนะเวลา test อุปกรณ์นะครับ อันนี้คือต้องให้มีการไม่รู้จักแหล่งที่มาด้วย enable หกสิบสี่ บิต อ่า again กดติดตั้งนะครับ ยอมรับ ก็จะติดตั้ง หกสิบสี่ บิตลงไปตามโปรแกรมเสร็จเรียบร้อย นี่ก็เป็นข้อมูลอุปกรณ์นะครับ ราย <coughs> ละเอียดทีหนึ่งนะครับ ไล่เรียงไป มี junk file อยู่ สี่ร้อย กว่านะครับ ซี พี ยู Mali Test Multi Touch นะครับ ปกติก็น่าจะได้ เอ้า ได้ สิบ เลย หก นะครับ หก เท่านั้น เจ็ด ได้ไหม ไม่ได้ เอา แปด แล้วนี่นา สิบ นะครับ เห็นว่าได้ สิบ จุดเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ปกติปัจจุบันเนี่ย เราเห็นว่าเครื่อง อ๋อ นี่เกินหมื่นนะครับ หมื่นเป็นนิดๆนิดๆ จะเห็นว่าเครื่องระดับกลางๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนก็คง สิบ นิ้วก็คงจะไม่ค่อยมีเป็น ห้า นิ้ว แต่ว่าผมว่าเรื่องนี้โอเคนะครับ ให้ใช้งาน สิบ นิ้ว แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ไม่ smooth มาก เห็นว่าเป็น ห้า นิ้วนะครับ แต่พอเริ่มนิ้วเริ่มเยอะมันอาจจะ เห็นว่ามันก็เริ่มสับสับไปสับมาบ้างนะครับ ห้า นิ้วเนี่ยก็ไหวอยู่ แต่พอ สิบ นิ้วมันหน้าจอ ห้าจุดห้า อาจจะไม่พอนะครับ อ่าโอเค ก็อันนี้สามารถที่จะกดเลือกติดตั้งหรือว่าเข้าไปหากำหนดลำดับตัวแอปได้นะครับ หรือว่าค้นหาก็ได้ ก็สะดวกเข้า Play Store ก็ได้เวลาเลื่อนซ้ายมาครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นเป็น ยู ไอ ของ Sony นะครับ อันหนึ่ง เราเข้ามาเรื่องของการใช้งานกล้องดีกว่านะครับ สิบสี่ และกล้องกดชัตเตอร์ค้างไว้ได้ไหมนี่ครับ ก็เข้าใช้งานกล้องกดถ่ายปึ๊บปึ๊บได้แล้ว ก็เห็นว่า ยู ไอ เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับตัว Sony Xperia เลยครับ แล้วก็มีโหมดต่างๆให้เล่น ค่อนข้างเยอะนะครับ จะเห็นว่ามีอัตโนมัติด้วยตัวเองนะครับ Manual Mode นะครับ ลักษณะภาพบุคคล มีหน้ากาก เอ อาร์ ด้วย แทรกใบหน้านะครับ มันกับปรับเปลี่ยนใบหน้าได้นะครับ แล้วก็ตัวภาพพร้อมเสียง เอ อาร์ Fun Multi นะครับ กล้องหลายๆฉากนะครับ หลายๆมุม เอ อาร์ Effect เพียบนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ลง ลงลึกนะครับ ก็จะเป็น เนี่ย นี่ครับ ก็เป็นลูกเล่น ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ที่เราพูดอยู่เห็นไหม ก็จะเป็นปากแบบต่างๆ แต่ว่า ก็มาแทนใบหน้าเรานะครับ เอ๊ะ ก็ตลกดีนะครับ ขำๆ ใครจะรู้ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ มีอีกไหม อ่ากดใช้ทุกครั้งเลยละกันนะครับ ก็จะเป็นภาพเห็นว่า นี่หน้าผมเองแหละครับ ที่แท้จริง ใครจะไปรู้ ฮ่าฮ่า ก็จะเป็นดีเทคหน้านะครับ ก็พยายามใส่หน้าเรา ชุบชุบชุบฟรี พลาด อ่า นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับการเล่น โหมดนะครับ โหมด manual นะครับ อันนี้ก็มีมานานแล้วนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอแล้วก็ กล้องได้นะครับ manual mode ทำอะไรได้บ้างนะครับ จะเห็นว่าปรับ white balance ได้นะครับ ปรับค่าแสงต่างๆนะครับ scene นี่ก็จะมีโหมดเพียบเลยครับ เปิดแก้ไข เปิด เอช ดี อาร์ ก็ได้นะครับ มีภาพ soft ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สัตว์เลี้ยงถ่ายหันเพียบเลยครับ ถ่ายภาพย้อนแสง กด อ่ะใช้เวลาไม่นานนะครับ เห็นว่า ปึ๊บ เสียงก็เงียบซะด้วย เราไม่ได้กดเสียง อ่าใช้ปุ่ม เห็นว่าอันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของเสียงแล้ว ตอนนี้ตั้งไว้เป็น zoom in zoom out นะครับ ก็เหมาะกับการใช้งานเรื่องกล้องนะครับ จะถ่ายภาพนะครับ สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้อีกเพียบเลยนะครับ ถ้าหากตะกี้ไม่พอเนี่ย เพียบจริงๆ เพียบ เพียบเลย เพียบเลย สามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้ทั้งของ Sony เองแล้วก็เป็น Third Party นะครับ มีให้เลือกเพียบเลยครับ แต่ถ้าถ่ายภาพส่วนใหญ่ก็อัตโนมัตินี่แหละ อัดวิดีโอได้นะครับ ตึง แถมถ่ายได้ด้วยนะครับ อ่า อัตราส่วนภาพนะครับ มากดตั้งค่าอยู่ตรงนี้นะครับ จดจำใบหน้าหรือเปล่านะครับ วิดีโอตั้งเปิดปิดไมโครโฟน ตั้งค่านะครับ ใช้ที่เก็บข้อมูลภายในนะครับ การตั้งค่าต่างๆอ่า นี่ก็detect ว่าเป็นทิวทัศน์กลางคืนนี้ก็ถือว่าฉลาดพอสมควรแต่ว่ากล้องของ Sony Sony เนี่ย ปกติแล้วบางทีเหมือนกับ เอ่อ อาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะยังไม่ฉลาดพอนะครับเราอาจจะใช้manual ที่เราจะอาจจะรู้สภาพแสงได้ดีกว่านะครับ เอ่อโอเค อันนี้ก็คงเป็นภาพรวมๆแล้วครับ ทั้งตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ตัว ซอฟต์แวร์การใช้งานต่างๆนะครับบน Sony Xperia ในตอนเดียวจบเลยนะครับผม จริงๆก็ขอบคุณละครับที่ติดตามชมหากมีอะไรสงสัยก็ลองสอบถามกันดูนะครับ ถ้าเครื่องอยู่ก็เดี๋ยวคงตอบกันได้ สวัสดีครับ ไปพบกันใหม่ครับ